But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้วินอยู่ที่ดีวาน่านะครับ มีนัดกับทัวร์ครับวันนี้ ทัวร์ชื่อว่ามาเรียม Travel Tour ครับทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวหาดแล้วก็เกาะต่างๆกันนะครับ
ไปเดี๋ยวเรานั่งรถคันนี้ไปขึ้นเรือกันนะครับ ก็คือเริ่มแต่บ่ายสอง
ครับ
บ่ายสองครึ่ง
ครับผม
เรือออกแล้วก็กลับประมาณกี่โมงครับ
กลับมาประมาณไม่แน่นอนครับถ้ากลับมาเร็วก็ส่วนมากก็ประมาณ2 ทุ่มประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ประมาณ2 ทุ่มโอเค ครับ ไป7เกาะใช่ไหมครับ โอเค นี่คือ Tour Information นะครับของมาเรียมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินก่อนนะครับ พอเช็คอินเสร็จก็คือ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันนะครับ วันนี้วินมาคนเดียวนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวเขาบอกว่าประมาณ 30 คนครับทุกคน วันนี้เราไปสปีดโบ๊ทคันนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไป 7 เกาะกันนะครับจำนวนผู้โดยสารคือ 24 คนเท่านั้น ตอนนี้เราถึงทะเลแหวกแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เรามีเพื่อนใหม่ครับ I have a new friend.
Hi,
Hi, what is your name?
Tatiane.
Tatiane. Where you from?
I'm from Brazil,
From Brazil.
South Brazil.
South Brazil. And right now she is here in Thailand, Krabi.
And right now,
What do you think about Krabi?
very beautiful. But
It's very beautiful.
day, it's very, very nice.
Yes, and great to see you. Nice to see you.
Yes, I'm
You take care of me.
very glad.
เพราะว่าวินเมาเรือครับทุกคน แล้วก็ทาชิ help me ครับทุกคน <laughs> She help me.
Yeah.
เล่นน้ำกันนะครับทุกคน
You'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
Dark, really dark.
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาดำน้ำกันนะครับ ที่เกาะไก่นะครับทุกคนน่าสนใจมาก
Silhouettes of you are like a taunt.
นีโม่กัน
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I could feel.
What? Careful, careful.
What? What? Oh, sea snake.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
ถามหน่อยมีคนเมาเรือเหมือนผมไหม
โอ้มีหนักกว่านี้อีกค่ะ
หรอจริงเหรอ
รากแตกเลย
แบบรากแตกเอานอกจากรากแตกแล้วเป็นยังไงอีก
รากแตกรากแตก เวียนหัวเมากินอะไรไปก็ออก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 อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้
แล้วก็เพลียมากจนถ้าเป็นขนาดนั้นนะคะกู้ยาก
หรอ
บอกว่ากู้ยากหมายถึงว่า จะให้กลับมาดีดีหายในช่วงครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาทีเนี่ยจะยากแหละเขาจะยิ่งหนักต้องให้แบบพักผ่อนกลับไปหลับจริงๆอ่ะถึงจะดีขึ้นต้องกินยาแล้วก็หลับไปเลย
ไม่ได้ หรอ อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่าเหมือนตัวเองอ่ะยังไม่ถึงกับอ้วกใช่ไหม
ใช่
ก็คือว่ายังโอเคอยู่ยังกอบกู้เกียรติศักดิ์กลับมาได้อยู่ยังประคองตัวเองได้อยู่
อ๋อ ยังไม่น่าอายมาก
ยังไม่น่าอายมาก
โอเค
แต่ถ้าสมมุติว่าถึงกับอ้วกแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
อันนั้น ไปอักเริ่มหนัก
ก็คือส่งกลับเลยถูกไหมฮะ
ไม่ได้ส่งกลับค่ะแต่ กลับไม่ได้ครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะระยะทางไกล
หรออืม
ต้องก็ต้องพาไปให้เขาอยู่บนพื้นดินเขาจะรู้สึกดีขึ้นหน่อย
อ๋อ
มันจะดีขึ้นแหละ แต่ว่ามันจะปกติเหมือนเมื่อกี้ตัวเองกลับมาปกติใช่ไหม
ใช่
มันจะยากมันจะเป็นไปแบบนั้นไม่ได้แล้ว
อ๋อ โอเคแต่ไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรยินดีมากค่ะ
ดูแลทุกระดับประทับใจ <laughs> เกือบ
ไม่เมาไม่อ้วกก็คือ
เมื่อกี้ก็เกือบตายนะ
ยังไงอะคะความรู้สึกเหรอ
ใช่อ๋อจะเป็นลมไม่ไหว
จะเป็นลม พี่มีอันนั้นนะไอ้ที่ดมอะเอาไหมวาเป็ก
อย่าดมเหรอ มีอยู่แล้วผมก็มี
อ๋อ
ขอบคุณมากครั
ค่ะ
บเห็นไหมครับทัวร์นี้ครับผมชื่อว่าอะไรนะครับ
มาเรียมทัวร์ค่ะ
อ่า <laughs> ดูแลอย่างดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ
Down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
ตอนนี้ก็มาถึงมื้อ
Here is not spicy,
Okay.
ที่เรารอคอย
but for the curry you must to try first. I'm not sure.
ก็คืออยากกินข้าวกันนะครับ
Okay.
อันนี้สไปซี่ ไหม
You can take the place first. อันนี้ for vegetarian food ค่ะได้
แกงเขียวหวาน อ๋อเลย
How is in
นี่นะครับ
Not that many people there at all.
<laughs>
Dead, dead.
What do you think I can go for top up of
Yeah, there's plenty of food there, yeah.
น่ากินมากนะครับ อันนี้เป็นอาหารเย็น
I got some more green curry then.
เป็นอาหารเย็นของผมนะทุกคน หิวมาก
Mm.
Hey girl. Hi.
Yeah.
Hi, ปาคุงค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ผมฉันรักคุณ
พักคุงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับคุงค่ะ
Yes, right. Just walking.
Just walking.
Yeah, just walking.
Just walking
Just chill out.
and waiting for the sunset today.
Yeah.
We hope.
We hope we have sunsets here.
Oh, really? We
Oh.
Lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
ลมแรงมากทุกคนก็คือแบบปลิวไปหมดเลย อะแบบ
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Just play with camera.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's
คือตอนนี้ลมแรงมากครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะรอพระอาทิตย์ตกนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะตกทันหรือเปล่า แล้วก็แสงจะสวยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะมีเมฆมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า sunset จะมีไหมนะครับ
I better not text or I'll
ก็คือสรุปวันนี้นะครับ เราไม่เห็น sunset นะเราเห็นแค่นี้ครับทุกคน ก็โอเค บรรยากาศดีมากลมแรงมาก แล้วก็มีความสุขมากๆครับที่ได้chill out ที่นี่นะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงทุกคนนั่งคุยกับเพื่อน แล้วก็มีความสุขมากจริงๆครับทริปกระบี่ I love it. เดี๋ยวเราไปดำน้ำดูแพลงก์ตอนกันนะครับ เขาบอกว่าแพลงก์ตอนเนี่ยก็คือจะมีแสงในตอนมืดในยามมืดนะครับ ถ้ามีไฟเนี่ยแพลงก์ตอนก็จะไม่มีแสงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดำน้ำในความมืดกันนะครับ ทุกคนครับแล้วเราก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำดำน้ำดูแพลงก์ตอนกันนะครับ เราดำในความมืดแบบนี้แหละครับ เพราะว่าแพลงก์ตอนเนี่ยจะปรากฏแสงตอนที่มืดๆนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากอะวันนี้ How you feel? It's good?
Yeah, there.
<laughs> It's cool. เหมือนอารมณ์แบบลงไปว่ายน้ำแล้วก็มีแสงเหมือนหิ่งห้อยเนาะรอบๆมืออะไรเงี้ยถ้าเราตีเอาขาตีน้ำหรือว่าแขนตีน้ำอ่ะก็จะมีแสงขึ้นมาครับ แต่ว่าไฟก็คือต้องปิดทั้งหมดเลยนะครับ เปิดไม่ได้เลยนะครับผมก็ทุกคนก็คือ โอเคมากนะครับ เรากำลังจะกลับกันนะครับ เราดูแพลงก์ตอนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคครับบรรยากาศวันนี้
And I hope you are also have a nice memory of the day. Thank you so much. ขอบคุณค่ะ
Thank you ขอบคุณครับจำได้ไหมจำได้ไหม ชื่อทาชิทาชิ
สวัสดีค่ะ
<laughs> Yes. Oh ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราเดินที่ walking street. What is that?
Ah, okay. Like for the art.
Yeah, for the this one, the culture, traditional song.
It's from here?
<laughs> Yeah, I think สวยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอาหารกินกันนะ
From Thai?
โอ้อาหารเยอะมากนะครับทุกคน กล่องละ80ได้ไหม ได้ด้วยเหรอ โอเคเอาครับเมื่อกี้วินก็คือต่อราคาเขานะครับ ดูเร็วไหมกล่อง
ไม่
เอากล่องหนึ่งโอเค
แม่ค้าจะกลับแล้ว
อ๋อโอเค <laughs> ขอบคุณนะครับ มาขายประจำไหมครับที่ถนนคนเดิน เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
5 โมงถึง2 4 ทุ่มค่ะ
5 โมงถึง4 ทุ่มอ๋อเขาก็จะมีดนตรีสดแบบนี้ใช่ไหมครับ
มีกิจกรรมทุกคืนนะคะ
อ๋อโอเค อาหารเขาดีนะทุกคนต่อราคาได้ด้วย <laughs> ขอบคุณนะครับเนี่ย น่ากิน ทะเลดอง What is that? Yeah, right.
I love this cashew nuts.
All right. Mango. What is that?
This is cashew.
Yeah. You love this?
Yes.
You know, in Thailand, eat for when you drink, you need to eat with eat them.
Yeah.
ก้าชาชักครับทุกคน อุ้ยเฉาก๊วยนมสด เป็นชื่อเดิมของกระบี่เหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นชื่อเดิมของจังหวัดกระบี่ใช่
ปากก้านี่เหรอ อ๋อจริงเหรอพี่ อันนี้ไม่รู้มาก่อน น่ารักมากเฉาก๊วยครับนมกล้วยนมสดครับทุกคน ร้านนี้เลยปากก้าชาชัก อันนี้คือ jelly glass and that's delicious actually, girl. You just try it. Yes, it's good.
ถ้ากินเปล่าๆมันจะออกแบบแฝงๆ
Yeah, you need to eat with drink with this one.
Ah, okay.
Like
Okay.
yes. ครับส้มตำแล้วก็ที่ teacher บอกว่า want to eat ส้มตำ but not too spicy.
My page.
ไม่ เผ็ด Yes, <laughs> ไม่เผ็ด
My page.
Yeah, we need to try this one. เห็ด
My pie.
ร้านแกงเห็ดถนนคนเดินต้องมาหาเขานะครับ ถ้าอยากแซ่บเหมือนพี่เขา <laughs> อันนี้คือส้มตำนะครับตำไทยไม่เผ็ดของติชานะครับ
Papaya?
มาดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน โอ้ right ใช่ Hey, what you doing?
I try to
To peel.
take the out.
Yes.
Yeah. Difficult.
Easy for me.
Did not.
ครับเดี๋ยวเรากินขนมเบื้อง เดี๋ยวจะให้ทิชา You try to eat this one. It's delicious and sweet.
We try it.
Yeah, just try it. Eat it. You try it.
Mm. All right. Mm.
This the like the creepy mini pancake they say.
Sweet.
Yes, so sweet. Too much sweet. Yes. สวัสดีครับ ตอนนี้วินอยู่ที่ร้านเรือนทิพย์คลองสนบรรยากาศเขาดีมากนะครับ มีน้ำพุด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนนะครับ นี่เป็นอาหารครับ นี่เป็นเมนูของหวาน เดี๋ยวเขาเอาเมนูอาหารมาให้นะครับ แต่น่ากินนะ มีโซดาจริงด้วย เดี๋ยววินจะกินหล่นปูม้านะครับ แล้วก็ เพราะว่าหล่นปูม้าเนี่ยมันจะมาเป็นเซตแล้วก็แบบมีผักมีอะไรด้วย ข้าวไข่เจียว <laughs> ข้าวไข่เจียวหมูสับแล้วกัน เอาง่ายๆนะครับ ร้านนี้ดีนะ ผมว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ครับทุกคน
1 2 3นะคะ
โอ้ บอกเลยว่าน่ากินมากครับ ขอบคุณครับ signature น้ำองุ่นปั่นของที่นี่ครับ เขาบอกไว้ว่าเนี่ยดูทุกคน องุ่นเป็นพวงๆแบบนี้กินได้นะครับทุกคน ไม่อิ่มให้มันรู้ไป ร้านนี้เลยครับทุกคน เรือนทิพย์คลองสนนะครับ
อาหารวันนี้เรานะครับ นี่ของโปรดวินเลยนะ หล่นปูครับทุกคน น่ากินมาก ปูเป็นแบบเนื้อ
ทุกคนเรามาอยู่ที่นี่ครับทุกคน บ้านต้นไม้ ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่ง ทางเข้าก็คือเป็นป่าแบบนี้เลย ดีอ่ะ เข้าไป มีค่าธรรมเนียมนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจ คือเขาชำระคนละ40 บาท แต่ มันคือ เอาไปใช้แลกได้ เหมือนคูปองประมาณนี้ครับทุกคน คนเดินเข้ามาในร้านคือบรรยากาศมันคือแบบ ร่มรื่น ต้นไม้โคมไฟ รากหญ้าอะไรประมาณเนี้ย เราต้องขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ สูงๆแบบนี้เลย คือเอาจริงคือร้านต้นไม้เนี่ย บ้านต้นไม้เนี่ยคือใหญ่จริงทุกคน ใหญ่จนผมรู้สึกว่าผมเดินหลงอะ เหมือนหลงเข้าไปในป่า อะไรประมาณนั้นเลยครับ คือค่อนข้างที่มันมีแบบตอกซอกซอยอะไรเยอะมากเลยนะทุกคน ร่มรื่นด้วย ราคาดีมากครับทุกคน แก้วละ 65 บาท แก้วละ 65 บาท แต่ว่าเราซื้อคูปองไป 40 บาท เราก็เลยได้จ่ายแค่ 25 ครับทุกคน นี่เลยบ้านต้นไม้ เออราคาดีมากครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.